จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที วิดีโอ
สอง หนึ่ง
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็ต้องขอกล่าวขอบคุณมากสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วก็ท่านที่อยู่ทางบ้านนะฮะยังไม่ปิดวิดีโอไปไหนยังชมพวกเราชวนชื่นกันอยู่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับบริษัท เอส ที Video นะครับที่ทำให้พวกเรานั้นมีการทำมาหากินที่ดีนะฮะอัดเทปม้วนหนึ่งก็ได้เงินว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวขอบคุณมากสำหรับโมลี่คิงนี่ต้องเอ่ยถึงกันบ่อยๆนะฮะบ่อยๆมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับที่ทำการอัดวิดีโอในครั้งนี้นะฮะสำหรับพวกเราชวนชื่นในชุดนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะให้ท่านผู้มีเกียรติฟังบทเพลงเพราะจากศิลปินซึ่งเป็นสมาชิกของเราเองนะครับนะสองท่านในการคุณจิ้มกับคุณจอยนะฮะคุณจิ้มกับน้องจอยซึ่งเป็นพี่น้องกันและตอนนี้ก็ เป็นเพลงของเขาเองนะฮะเป็นเพลงแนวสตริงสามช่านะฮะฟังแล้วก็สนุกนะครับสนุกสนานมากนะฮะตอนนี้ออกวางตลาดแล้วอีกสักครู่หนึ่งเขาจะออกมาแล้วก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องเทปของเขานะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติรับฟังกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะโปรโมทเทปของเรานะครับขอทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับและโชคดีทุกๆท่านเลยนะฮะให้ถูกหวยกันทุกๆคนนะครับนะฮะ ถูกทุกคนนี่หมายความว่าหวยใต้ดินนะ หวยลอตเตอรี่ดีกว่านะฮะใต้ดินไม่ดีครับ
ถูกหวย การพนันถ้าไม่เล่นได้ก็ดีแต่เล่นก็ดีได้ตังค์เยอะ
ดีดีดี และอีกนิดนึงนะขอฝากไว้นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องการสูบบุหรี่นะฮะเดี๋ยวนี้นะครับเขากำลังรณรงค์ให้พวกเรานั้นเลิกสูบบุหรี่ในห้างหนึ่งบนรถสองนี่อย่าสูบกันเลยนะครับเรานึกถึงกับบุคคลที่เขาไม่สูบบุหรี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เขากำลังช่วยกันประชาสัมพันธ์มากมายเลยไม่ว่าสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับกำลังช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้พวกเรานั้นช่วยกันประหยัดน้ำน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับมนุษย์นะครับเราประหยัดน้ำกันหรือยังนะฮะ
อ๋อ ขอ ประหยัดน้ำ ประหยัด ห้ามสูบบุหรี่ประหยัดน้ำ
ครับ ฮะ
เราฆ่าตัวตายกันเถอะครับ
ครับ ทำไมล่ะพี่
ก็คนทั้งประเทศไม่กินน้ำไม่สูบบุหรี่จะทำมันยังไง
ไม่ไม่ฮะประหยัดน้ำนี่หมายความว่าเออเขาจะมีการประหยัดคือหมายความว่าเราเข้าไปในห้องน้ำนี่นะเมื่อก่อนเราอาบน้ำสู้สู้เดี๋ยวนี้เราหาเอากระอ่ากระมังใหญ่ๆอาบน้ำแล้วก็น้ำที่อยู่ในกระมังที่เราอาบลงไปแล้วเนี่ยนะสามารถเอาไปล้างรถได้
อ๋อ
อ๋อ
รดต้นไม้ได้นี่คือการประหยัดอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
แต่การประหยัดน้ำจริงๆผมมีวิธีครับ
ทำไงครับ
การประหยัดน้ำของเราเนี่ยจะเปลืองที่สุดตอนไหนการการที่ใช้น้ำเนี่ย ตอนอาบน้ำนี่ถือว่าเป็นการที่สิ้นเปลืองมากที่สุด
ใช่ฮะ
อ่าไออย่างการที่ใช้ชักโครกนี่ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองขั้นที่สอง
ฮะ
ชักโครกหนึ่งครั้งน้ำประมาณหนึ่งลิตร
เออใช่
ถึงสองลิตรนะฮะแต่อาบน้ำนี่เป็นกระมังเลยคนเรานี่อาบน้ำกระมังหนึ่งไม่พอ
ฮะฮะฮะ ไอ้พวกเรานะนะวัยรุ่นตอนนี้ก็เป็นวัยรุ่นไฟแรงช่วยกันประหยัดน้ำอยู่แล้วช่วยกันประชาสัมพันธ์
ฮะ วิธีประหยัดอะ
เนี่ย มึงช่วยบอกพ่อมึงพยายามให้กลับบ้านนะอย่าใช้น้ำบ่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันมัน อ๋อหมายถึงว่าไปเที่ยวที่มีการใช้น้ำอะเหรอฮะ
อาอบนวดนี่แหละ
อ๋อ ไม่เป็นไรคือแก่ๆแล้วปล่อยก็อีกอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วเนี่ย
เขาชอบเขาชอบ ถาม
ไม่เคย
อ๋ออ๋อไม่เคยไม่เคยไปเที่ยว
ไม่เคยหยุดนะ
แหม
สมัยนี้นะเขากำลังต่อต้านโรคเอดส์อยู่
โอ้เอ็ดอีกอย่าง
อ๋อ
เอดส์นี่ครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
ชีวิตคนเนี่ยตอนที่เรายังไม่เป็นเรายังไม่รู้
นะ
ถ้าเราได้ไปเห็นคนที่เป็นโรคเอดส์นี่เราได้ไปเยี่ยมสถานที่คนที่เป็นโรคเอดส์นี่เราจะรู้เลยว่า
โล
อาการเขาน่าวิตกมาก
โล
อ๋อนี่แกพูดลักษณะนี้เหมือนแกกำลังเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เออยัง
อ๋อยังไม่เป็น
ยังไม่เคยเป็นเพราะฉะนั้นอย่าอย่าลิเที่ยวเลยครับถึงจะเที่ยวเราก็ควรจะสวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันเอดส์ได้
อ่ะ อ๋อ ครับ
นะ
อ๋อ
เพราะว่า ลูกหลานเราจะได้ไม่เป็นโรคติดต่อกันต่อไป
และและตอนนี้โอ้โห
อะไรอะไร
ขึ้นมาเยอะเลยคนเป็นโรคเอดส์ตอนนี้มากมายเหลือเกินนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ช่วยๆกันให้มันระงับอยู่ตรงนั้นกันดีกว่านะฮะถุงยางอนามัยนะครับเราพูดถึงโรคเอดส์พูดถึงเรื่องน้ำแล้วตอนนี้มาพูด
ฮะ ช่วงนี้ก็
โล
ถึงเรื่องเพลงกันบ้าง
เรื่องเพลงตอนนี้มีนักร้องใหม่เกิดขึ้นมาแล้วฮะ
ครับผม
เป็นศิลปินคู่ขวัญและคู่ขวัญคู่ขวัญมันก็ต้องผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
และผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาไม่ใช่แฟนกัน
Test ครับ
และเขาก็ไม่ใช่เพื่อนกันแต่เขาเป็นพี่น้องกัน
เขาคือ คุณจิ้มและคุณจอยจากอัลบั้ม
และจอย พี่น้อง
ในชุด
คนมันจะรวยครับ
พบกับศิลปินจิ้มและจอยครับสองพี่น้องนะฮะจะมาในบทเพลง
เชื่อ จนผิดปกติไอ้แต่คนตาบอดแล้ว เชื่อ
ตามืดไปได้ยัง
อ้าวจะไปปรบมือกับศิลปินของเราหน่อยละครับ ขอบคุณมากๆครับ
ข้าวยากหมากแพงปีนี้โอ้น้องพี่เจ้าอย่าตกใจ รัฐบาลกำลังแก้ไข ให้ขวัญใจเธอใจเย็นเย็น
มีน้อยใช้น้อยไปก่อน ค่อยๆผ่อนค่อยกินค่อยใช้ เก็บเงินเก็บทองเอาไว้
แต่จะเก็บยังไงจะกินยังไม่พอ มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง มันยากจนผิดปกติ ช่วยบอกหน่อยสิ ว่ามันเป็นยังไง โอ๊ยทำไมจนขนาดนี้เนี่ย
โอ้นี่จนจริงๆนะเนี่ย
ตั้งใจจนเลยเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะมันจนจริงๆ
โอ้
อ่ะไม่ต้องเถียงกันแบ่งความจนไปเท่าๆกันวะ
โอ้ย
รายรับชักไม่ถึงรายจ่ายต้องเข้าข่ายกู้หนี้ยืมสิน ดอกเบี้ยที่มันโบยบิน เริ่มจะชินไปได้เหมือนกัน
กราบเรียนท่านผู้เกี่ยวข้องขออ้อนวอนได้โปรดเห็นใจ ประชาชนตาดำๆคนไทย
เราเรียนเอาไว้
ร้องเรียนเอาไว้
ให้ท่านพิจารณา มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง โอ้
นี่เบื่อจริงๆนะเนี่ย
นี่มาเรียนแบบความจนฉันทำไมเนี่ยฮะ
ใครไปเรียนแบบคนจนมีพื้นฐานไม่จนส่งแดด
นี่ฉันจนมาก่อนเธอนะ
อะไรนี่ก็จนมาตั้งนานแล้วนะจนมาหลายปีแล้วด้วย
เอาละ ไม่ต้องเถียงกันกูเหมาจนคนเดียวเลย
โอ้โห ใจบุญนะ
ทุกวันนี้เกลียดกัน
เดี๋ยวก็จนจริงๆหรอก
เหมาเช็คคนเดียวเลยดีกว่า มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะคะ
ว่า มีพวกเรานี่แหละร้องได้ มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง มันยากจนผิดปกติ ตรวจสอบหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
โอ้นี่จนอย่างนี้ไม่ไหวนะพี่เอาไปเถอะ
จนจริงๆยุคนี้
เบื่อแย่
นี่ก็จนอีกแล้ว
จนจริงๆ อ๋อคนนี้พูดในเทปหรือเปล่าเนี่ย
คนนี้หรือเปล่า
เสือกชอบไฮโลก็จนในเวร
ขอบคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
โอ้เกี่ยวกล่าวมา แม่
ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆพี่ๆช่วยกันร้องกันแหมคือกล้องไปหมดในห้องส่งแห่งนี้ปลื้มใจมากเลยฮะมาริคิง
แหม
น้องๆพี่ๆเนี่ยไม่ใช่ท่านผู้มีเกียรติแล้วมีมึงพี่มึงน้องเนี่ยแหละช่วยกันร้องอยู่เนี่ย
ก็นี่แหละสองพี่น้องแหละ
ผม ผมเหลือบตามองในอยู่ไม่เห็นใส่แว่นอยู่พวกเราช่วยกันร้องได้แหมปลื้มใจจริงๆครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเคยฟังเคยฟังไหมฮะเพลงนี้เคยฟังบ้างไหม
ยอดขายของเรานะฮะ ยอดขายของเราตื้นตันจริงๆนะฮะวางขายไปแล้วนะฮะวางขายไปแล้วเดินสิเดินเดินโปรโมทเทปตัวเองหน่อย โปรโมทหน่อยช่วยบริษัทด้วย เราจะเดินฮะดูนี่เป็นอัลบั้มของเราสองคนพี่น้องปลื้มมากเลยฮะ
โอ้โหเดินเป็นบอกยกมวยใช่ไหม
ไปเดินไป
เออน่าซื้อเว้ยน่าซื้อ
เน้นเน้นหน่อยเน้นหน่อย
มามาอีหนูมานี่สิอีหนูอีหนู แหมเทปน่าซื้อจังเลย เออสวยจังเลยเออแผ่นนี้เท่าไหร่วะ
ไอ้ นั่นแผ่นซีดียังไม่ขาย
อ๋อ นี่อัลบั้มอะไร
อ้าวนี่เป็นอัลบั้มใหม่ไง พี่น้องอัลบั้มพี่น้องจิ้มและจอยครับ
อย่าไปสนใจ อัลบั้มด้านหลังดีกว่าครับ
อะไรของมึงเนี่ยไม่มีอะไรเลย
อัลบั้มอ๋อไม่มีเหรอ
ทำไมนี่ค่ะอัลบั้มพี่น้อง
ของผมต้องใส่แว่นสามมิติ
โอ้โหมึงระบบสามมิติ
ใช่ ของคุณ
อัลบั้มใคร
อัลบั้มอะไรเนี่ย
นี่อัลบั้มพี่น้อง
ของผมหมาเลี้ยงลูกคน
นี่เขามีค่ายอยู่นะค่าย อี เอ็ม ไอ
ของกูไข่อีจังไร
นี่เขามีเพลงคนมันจะรวยด้วย
ของกูพรุ่งนี้จะเอาอะไรแดก
มึงสู้เขาไม่ได้เลยนี่เขาแนวใหม่นะแนวสตริงสามช่า
พุย ลาสมัยแล้วสตริงสามชา
ทำไม
ยุคนี้มันต้องแรป
แรป
เออ
แล้วมึงเอาศิลปินมึงมาป่ะเนี่ย
เพิ่งออกมาจากค่ายเลยไอ้หนู
อ่ะนั่นไง หล่นนั่นไงหล่นอีกแล้วเห็นไหม
นี่แหละฮะม้วนไหนถ้าไอ้นี่ไม่หล่นไม่ใช่ชวนชื่น
อ๋อ นี่เหรอเป็นสัญลักษณ์ของชวนชื่นอ่ะ
ครับผม เราขึ้นมาขึ้นมาดูแต่ไอ้เหี้ยหล่นถ้าตัวเตี้ยเลยเฮ้ย
เอ้ย
มันเตี้ยอยู่แล้ว
มันเตี้ยอยู่แล้ว
แล้วโอ้ย ขาถูกอีกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ไร้สาระจริงๆเนี่ยแหละ
เอาละจะขึ้นเลย
เนี่ยแหละศิลปินของคุณน่ะ
ครับผม
หมาไม่แดกแล้วร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงอะไร
อ้าวร้องเพลงในอัลบั้มไม่เห็นมีเพลงในอัลบั้มเลยนี่สิเขามีเพลงในอัลบั้มตัวเอง
เป็นศิลปินน่ะ
เออมีความสามารถพอหรือเปล่า
มีความสามารถเป็นมีความสามารถจริงหรือเปล่า
ใช่
ศิลปินนี่มันต้องรอบตัว
อ่า
ศิลปินนี่มันต้องรอบตัว
คุณเป็นศิลปินเต็มตัวหรือเปล่า
ศิลปินจะดูหมิ่นศิลปะ
นี่ก่อนก็ได้เห็นไหม
กองขยะมองก็ดีก็มีศิลป์
นั่นแน่
ถ้าคุณมองตัวผมเป็นเศษดิน
โอ้โห
อีกยี่สิบปีไม่มีศิลปินให้คุณดู
เห็นไหมเห็นไหมอ่า
ไม่ต้องไม่ต้องถึงกับลูกหัวหน้าดูแค่หลาน
ยามใดได้ตดช่างสดชื่นและลื่นตูด
เฮ้ยเล่นเล่นกอตดเว้ย
ยามได้สูดกลิ่นตดช่างสดใส
ไอ้เหี้ยนี่มาเหม็นเลย
ตดกับตดเจอกันก็บรรลัย
อืม
กินจางหายกากยังอยู่คู่ขอบตูด
ตอนนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ไอ้เหี้ยตดบ้านพ่อมีบุญเหรอ
อ้าวไม่มีบุญแล้วมันจะออกมายังไงอะ
สดๆไปเลยไหม
ทำไม
อะไร
สดๆยังไงมึงท้าใคร
สดๆไปเลยดีกว่า
ขึ้นลา
ลงลา
ขึ้นลี
ลงลี
ขึ้นรู
ลงรูไปเลย
ไปสิไปเลยเดี๋ยวมึงอะลงรูไปเลย
อ้าวจะไปไหนเล่าไม่เอาสิ
ไม่ใช่ไม้งองแงงเนี่ย
โอ้โห เล่นมุกแมงงองแงงเยอะเหรอ
อ่า
โอ้โห
อะไรวะแมงงองแงงเนี่ยอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปศึกษาภาษานี้มาบ่อยนี่เขาว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีใครพาไปไปเองเลยเหรอ
ว้าจากนั้น ถึงเวลาหยุด
อ๋อลาเอ่ยลาเอ้าลาเอ่ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
สู้มันสู้มัน
ลาเอ้ยลาลาเอ้ยลาผัวเมียรักกันมากผัวเมียเขารักกันมากผัวเป็นขี้กากเมียวยาทา
เอ้า อะ
อืมอืมอืมมานี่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 นี่นี่มา
ได้แล้วพี่จิ้มไม่ได้เรื่องเลย
มา
ได้
มา
เดี๋ยวหนูเอง
เปล่า
ครอบครัวทรงแสงมา
ฮะ
มา
วู้ วู้
เนี่ย มันเพลงไหนในอัลบั้มของมึงเนี่ยฮะ
วู้ สบายคนมันจะรวย
ให้ตอก ต่อก่อน
เออ อ่า ลีไอลีเอาลีไอลีขึ้นตอนอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอี
ลีเอ้ยลี
ชะ
อ่ะ
ลีเอ้ยลี
ก่อนยากนะเนก
ผัวเมียเขาไปตลาดผัวเมียเขาไปตลาดผัวซื้อผักกาดมีซื้อผักที
ฮ่า
นี่โอ้โห วันนี้กูตีหัวก็มันไปเลยไอ้เน็ก มา
ยามได้ตดช่างสดชื่น
เฮ้ยต่อก่อน
เฮ้ย ต่อก่อนแล้วยังจะตดอีกไอ้เวน
รวยเอ้ยรวยรวยเอ้ยรวยขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายลงสระอวย
เอ้า
รวยเอ้ยรวยรวยเอ้ยรวยผัวเมียทะเลาะกันวิวาทผัวเมียทะเลาะกันวิวาทผัวตีด้วยกระจาดเมียฟาดด้วยกระบวย
นี่โอ้โหสุดยอดเว้ยสุดยอด
เฮ้ย เฮ้ยเขายังไม่ได้ร้องเลย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
นี่ยังไม่ผิดใช่ไหม
กูยังไม่ได้ผิดแต่พอเข้ามามึงก็ตีแล้ว
ไอ้หนูมามาอย่างนี้แล้วสโนไวท์อยู่กับใครอะ
นี่กูไม่ได้
คนแคะ
คนแคระนะ
แต่งตัวเป็นคนแคะ ขอโทษครับขอโทษผมนึกว่าพ่อผิดแล้ว
เออ ให้กูผิดซะก่อนพอกูร้องไปไอ้นี่มันร้องต่อได้แล้วมึงค่อยตีกู
ครับครับครับเพลินฮะเพลินไปหน่อย
ตีซะประสาทเสียหมดแล้ว มึงเอ้ยมึงเอ้ามึงเอ้ย
เดี๋ยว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  แต่งตัวแก่ขลาดขนาดนี้ยังมีสารมีเลยครับ
แกประหลาด
ไอเด็กเขาเรียกว่าแก่ฉลาด
แหมทำไมแต่งตัววัยรุ่นนะเนี่ย
รุ่นไหนอะ
รุ่นจะเผาอ่ะ
ไอ้สัตว์ มึงนี่ปากเสียจริงๆ
ทำไม
เขาเผาแล้วแต่ไม่ไหม้
นี่กูไม่ใช่ศพดื้อนี่ อะไร
ไม่มีหรอกครับโรงเรียนสารมึงอ่ะ
ทำไมไม่มี
ผมเรียนมาไม่มีเลยครับ
มึงเรียนโรงเรียนไหนว่าไม่มีสระมึงเนี่ย
ผมเรียนมานะฮะ
แสดงว่ามึงยังเรียนไม่ถึงกูสิ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าแก
ไม่มีหรอก
อธิบายให้เด็กมันฟังนี่มีตรงไหน
ทำไมไอ้สระอาสระอามเคยได้อ่านมึงไหมเนี่ย
เคยฮะ
สระอาสระอาสระอีสระอีสระมึงสระมึงเนี่ยมึงเอ้ยมึงเอ้ามึงเอ้ยมึงขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้ลงสระมึง
เอาเถอะนะเอาเฮ้ย เฮ้ย สู้
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าไปหา
สู้เขาสิ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูให้ร้องไม่ได้ให้รำ
นึกอะไรไม่ได้ลามแม่งไว้ก่อน
หัวเตี้ยนี่ยังกวนตีนอีก
มึงเอ้ยมึง
ฮะ
มึงเอ้ยมึงพอครูก็คายปลาหมึกพอกูก็คายปลาหมึกพอถึงตอนดึกเป็นผัวแม่มึง
โอ้ยไอ้เหี้ย ตาย ตายอย่างนี้ตาย
ใครตาย
กูเนี่ยตาย
อ้าวเป็นอะไรตายล่ะ
ไอสัตว์ที่เขากำอนาคตกูแน่นเลยเนี่ย โอ้ย
โอ้โห สุดยอดสุดยอดมา
อะไร อะไรสุดยอด
เป็นนักกรที่สุดยอดมาก
นี่นี่คนส่งเสริมให้เด็กเป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
คุณส่งเสริมให้มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็มันต่อกรได้อ่ะ
นี่เขาเยาวชนของชาติถ้าเกิดว่าเด็กๆดูเนี่ยน้องๆทางบ้านเขาเปิดวิดีโอดูแล้วมีการแสดงแบบนี้เด็กก้าวร้าวผู้ใหญ่นี่มันดีไหม
เออเออ
ฮะ
กูบอกแล้วไม่เชื่อกูว่าอย่ารับมาเล่นตลก ไอเด็กไม่ได้รับการศึกษาเรียนโรงเรียนวัด
ไอเนกเนี่ยเหรอ
กูเนี่ย
มาได้เนี่ย
มึงเตือนมาหน่อยแล้วกันเตือนมาหน่อย
ทำไมเราทำอย่างนี้เนี่ย เขารุ่นไหนแล้วเรารุ่นไหน
เออ
ไปก้าวร้าวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันผิดไหมเนี่ย ฮะ ควรจะสำนึกไว้บ้างมาก่อนเราเป็นอะไร
ใช่
ฮะ กว่าเราจะได้เล่นตลกทุกวันเนี่ย มีรถมีบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีฮะ
รถไม่มีคงขับไม่ได้
อ๋อ มีบ้านให้แม่อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเราเล่นตลกใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยเราจะมีวันนี้ไหม
เออ
และถ้าไม่มีพวกเราเขาจะก่อใครแดก
มึงก็ว่าเกิน
มึงไม่เคยสำนึก
ดูแต่งเนื้อแต่งตัวที่ไอ้ชิบหาย
อืม
ฮะเข้ามาด่ามาเลย ด่ามัน
ไอ้หลุย
นะ
มึงพูดอย่างนี้เป็นยังไงเนี่ยฮะ
อ้าวกูพูดอย่างนี้
ให้มันรู้เรื่องมากนี่ใคร
เออ
อากูเนี่ย
อ่า
อ๋อขอโทษ
ดูการแต่งตัวเห็นไหม
เนี่ยเขาไม่ใช่คนลืมตัว
เนี่ย เออใช่ ดูอากูอาพากูมานะเนี่ยมึงรู้ไหม
คุณรู้
อาพาเข้ามากับอาเลาะ
ไม่ใช่แต่ลิเกพงศักดิ์ไอ้สตีน
หายากขนาดไหนเนี่ยอาเหี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ
อาเตี้ย
เออ ดูนี่หล่อขนาดไหนเนี่ยมึงไม่ว่าอย่างงี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
นำลูกหลานมาหากินกันได้เนี่ย
เขาเป็นคนขี้ใจน้อยอะเนี่ย
ใช่
เออ
เขาเกิดหนีไปตั้งทีกับพี่จิ๋มเนี่ยทำยังไงอะ
เออเอาพ่อไปด้วยไอ้เฮียพี่จิ๋มตายแล้ว แล้วดูแต่งตัวที่เหมือนมนุษย์ไหมเนี่ยฮะ ใส่มาได้ยังไงชิบหายอัดวีโอใส่ขาสั้น ใส่รองเท้า Converse ไม่ดูไว ใส่แว่นใส่หมวกขาว โธ่มึงแต่งมาได้ยังไงฮะ
ไอเด็กอะ
ไอ้ดมเนี่ย
นี่นี่ไอเนกมานี่เลย
อย่าเล่นกันเออ
มึงผิดไหมเนี่ยฮะ
ผิดครับ
ผิดมากไหม มานี่สิ อ่ะอ่ะขอโทษเป็นซะ
อ้าว
โทษกู เออไม่ต้องขอโทษกู
อย่าไปสนใจใครไม่มีใครหรอกที่จะผลักดันเราสองคนได้ รับใบไปด้วย
อ่ะสวัสดีแบบพี่น้อง ไม่ยุ่งกับมึงได้เฮีย
นี่มันกะไม่ให้นามสกุลรั่วไหลไปไหนเลยเหรอพี่น้องมึงปี้กันเองไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็น
อ๋อเป็นท่าในอัลบั้ม
โอ้โห โอ้โห ไอ้ กราบ โอ้โหกราบ
เอาส้นเอาส้นตีนเรียกเลยนะรักกันมาก
กราบแล้วครับ เคยเห็นที่ไหนบ้างยัง
ยังไม่เคยเห็นครับ
กล้องโค้ดเลยนะฮะโค้ดเลยกล้องไหนฮะ
กล้อง
กล้องไหนฮะ
มองตัวแดง
นู่นกล้องโน้น โค้ดเลยครับ
สองคนพี่น้องนะฮะ วางมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะฮะ ไม่มีความรู้สึกอะไรกันบ้างเลยเหรอ เราวางมานานแล้วนะฮะ เราจะกราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อย่าก็ขอหวยอย่างนั้นอ่ะ
คุ้นไหม คุ้นบ้างไหม
ยังไม่คุ้น
เดี๋ยวท้ายรายการเราจะกราบอีกครั้งหนึ่ง คอนเสิร์ตออกไปสองหนแล้ว
ใกล้ๆเองฮะนครพนม
คอนเสิร์ตเราออกไปสองหนแล้วทางทีวีสีช่องเจ็ด
ใครเคยดูหรือยัง ช่องเจ็ด
เขาไม่กล้าเปิด
เราออกเฉพาะวันขัตฤกษ์ ท่านอาจจะไม่ว่างก็ได้สนใจกันไหมเนี่ยฮะ ซื้อไปฟังดิครับเทปเรานี่ขายข้ามปีแล้วนะฮะ ออเดอร์ออกไปแค่สองร้อยตลับป่านนี้ยังขายอยู่เลยตั้งแต่เดือนธันวา
อย่าว่าแต่ขายแล้วครับขอยังไม่มีเลยครับ
มันหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปถามชั้นหกเขาบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้วที่ร้านเขาเอาคืนบริษัทหมดแล้วนะฮะ ที่ร้านเขาเอาคืนไปหมดแล้วนะครับ
พูดอย่างนั้นสิ
อ๋อ
ซื้อสิครับ มีตังค์ไหมฮะ มีตังค์ไหมฮะ
มีใครมีมั่งไหมคะ มีไหมขอมั่งสิ
อ้าวเฮ้ยมาขายไม่ได้มา
ถ้ามีไม่ขอ ถ้ามีเราจะขายอะซื้อนะฮะผมกราบเอาอีกครั้ง
โอ้ได้ชิบหาย นี่
นึกว่าเห็นใจ
อะไรของมึงเนี่ยจะไปกราบอะไรขนาดนี้
เรา
มึง
รัฐมนตรีนะได้ดีกันมากี่คนแล้วเพราะกราบนี่แหละ
อ๋อได้ดีเพราะกราบและไอ้พวกบนสะพานลอยกูเห็นมันไหว้ทั้งวันไม่เห็นมันได้ดีเลย นั่นมันกราบกันทั้งวันเลยนะน่ะกราบจนแขนด้วนไปข้างหนึ่งแล้วน่ะ
สงสัยจะจริงของมันน้องจอย
นี่มึงอะไรนี่มึงขายยังไงชิบหายทำยังมาขอส่วนบุญอย่างนั้นแหละ การขายเทปมันต้องมีการโฆษณาชวนเชื่อเทปมึงที่ขายไม่ได้เพราะมึงโฆษณาไม่ถึงจุด
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องโฆษณายังไงอะ
มึงมึงดูอย่างพวกเล่นกลเห็นไหม
ลักษณะไปถึงไปขายเลยไม่ได้
เออ
ไม่ได้เล้าลม
มันต้องมีการโปรโมททุกอย่างต้องมีการโปรโมทนี่เดี๋ยวกูจะโปรโมทให้นี่
ลักษณะ
เอส ที วิดีโอนี่โปรโมทถึงจะดัง
อ้าว
เพราะเขามีวิดีโอฉายทั่วประเทศไทย
ดูที่เรามองข้ามจุดนี้ไปเหรอ
ก็โธ่ชิบหายไปวางขายตามแผงเทปนี่ อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่ฮะเดี๋ยวกูจะโฆษณาให้ อ่ามีทูบไหมเอามาปักซะ
เฮ้ยไม่ไม่ได้สองคนเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นรูปพ่อเดี๋ยวพ่อเป็นผู้นำถ้ามึงถือรูปพ่อนะแล้วกูถือกระถางธูปนะ
เออ เออแล้ว
แล้วน้องจอยถือพวงหรีดนะ นั่นแหละเขาถึงจะเห็นใจว่าควรจะซื้อเทปของเรา
เฮ้ย แต่กูว่ามันต้องเอาแม่มึงมาด้วยนะคู่กัน
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วอยู่เฉยๆ สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงที่รักครับวันนี้เรามีอัลบั้มใหม่เป็นอัลบั้มพี่น้องมาเสนอกับมิตรรักที่เคารพทั้งหลายนะครับ
เฮ้ย
สนใจหาสั่งซื้อได้สิบเพลงเต็มตลับเป็นเพลงใหม่ทั้งหมดนะเป็นแนวสตริงสามชาติที่ท่านจะหาฟังกันได้ ยาก และเราขอเสนอ นี่ใครช่วยเอาไอ้เฮียไปข้างหลังนี่ไป
มาช่วยเน้น
มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องใส่มาก
บังช่วยเน้น
เนี่ยเขาเห็นหน้ามือเขาถึงไม่ซื้อ
เอาไปก่อน
เราไป อัลบั้มชุดใหม่ครับเป็นเพลงสิบเพลงเต็มตลับนะฮะมีเพลงเท่าหัวงูคนมันจะรวยสวัสดีปีใหม่ เหมาะสำหรับวงเล่าเหมาะสำหรับครอบครัวฟังได้ทั้งครอบครัวครับหาซื้อได้ตามแผงเทปทั่วไป
มีพี่ๆอยากทราบว่าราคาตลับละ
หกสิบห้าบาทครับ หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทสิบเพลงล้นตลับ
ใช่ เพลงลดตลับหกสิบห้าบาทหนึ่งหกสิบห้าบาทสองฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีพี่ๆ อยากคือแบบอยากได้ไว้บูชาแต่เงินไม่พอถามว่าลดได้ไหม
เอาไว้บูชาไอชิบหายนี่เทปหรือกุมารทองวะเนี่ย
พี่ถามมาอยากได้
ถ้าท่านสนใจอยากได้เงินไม่พอติดต่อกันได้ครับช่วงนี้ช่วง Top Sale on Air เราขอดับราคาตรง สิบเก้าบาท สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทหนึ่ง
อย่าไปสนใจมันทางนี้สิบแปดบาท
อะไรวะเนี่ย
บุหรี่กองทิพย์
อย่าไปสนใจมันครับของผมสิบเก้าบาทมีสิบเพลง
ของผมสิบแปดบาทมียี่สิบมวน
ของผมฟังได้ครับ
ของผมดูดได้ครับ
ผมฟังแล้วเป็นเพลงครับ
ของผมดูดแล้วเป็นมะเร็ง
แต่ของมันพอดูดหมดแล้วก็หมดคุณค่าเป็นมะเร็งทำให้สุขภาพเสียไปด้วยครับแต่เทปของเราในเมื่อท่านเบื่อฟังท่านไม่อยากฟังกันแล้วเอาเนื้อเทปไปมัดแหนมมัดข้าวต้มทำราวตากผ้าได้ครับ
ของผมมวนบุหรี่สอยกัญชาขายได้มวนละยี่สิบบาทเย
เฮียไม่เอา
้
โอ้ไปเชียร์ได้แม่พูดถึงกัญชาไม่เอาของผิดกฎหมาย
ไม่เอา
ตอนนี้ก็ยิ่งรณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่กันอยู่คุณก็
เชียร์เหลือเกิน
ไม่เอาไม่เอา
เชียร์
อัลบั้มพี่น้องครับเป็นอัลบั้มใหม่นะฮะดูฮะเป็นอะไรกัน
มึงเชียร์มันทำไมอ่ะ
อ้าวพี่น้องมันต้องเชียร์สิวะ
พี่น้องก็จริงอ่ะทำไมมึงไม่ได้อัดอ่ะ
พ่อเขาบอกว่ารออีกสองปี
อีกสองปีหาอะไรปีหน้าแกก็ตายแล้ว
ไอ้ส้นตีนจะทำให้พี่น้องเขาขัดใจกันอีกแล้วมึงพ่ออธิบายมาที่ว่าพ่อตั้งใจจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแบ่งว่าลูกเมียนู้นเมียนี้อะไรไม่ใช่
มึงพูดเกินไปนะ
ทำไม
นี่เขาเป็นลูกเมียน้อยเมียหลวงเดี๋ยวมันจะคิดไอ้หาพ่อรักลูกไม่เท่ากัน
และแกรักเท่ากันหรือเปล่า
อ้าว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  ไอ้ค่อมนี่มึงตีหัวใคร
ทำไมตีไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมากไปแล้วนะไอ้ค่อม
อ๋อแกรักลูกเท่ากันไอ้จิ้มไม่อัดแต่ไอ้หลุยไม่ได้อัดไอ้หลุยก็ลูกแก
เฮ้ย กูบอกให้หยุดไง
หยุดยังไงล่ะกำลังตีหยุดยังไง
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้จิ้มไอ้ไอ้จิ้มอย่าอย่า อย่า ถอยจับทำเหี้ยอะไรแล้ว จับแล้วหนีไม่ทัน
อ๋อจะหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนี
ไอ้ค่อมไอ้ค่อมขอร้องอย่าตีคนแก่มากแล้วตีแล้วประสาทเสียเว้ย
ประสาทเสียเอาตีให้คืน
กูบอกให้หยุดไง
หยุดได้ยังไงกำลังมัน
ไอ้
พี่น้องเขาเยอะนะเฮ้ยไม่เอานะ
ไอ้
มาเหือ ไม่ไม่จะด่าเหรอ ทำไม
ไอ้หลุย
อ้าวไอ้เฮียใจไม่ถึงเว้ย
เข้าไปทำเหี้ย พี่ครับกูทำเพลงไว้แล้วไอ้ห่าถ้าเกิดเป็นมีอะไรไปแล้วมันโปรโมทเทปไม่ได้
ยังจะโปรโมทอีกไอ้เทปเหรอเทป
เอ้ยพี่คอม
กูเห็นแม่ค้าปากคลองรัดผัดกันแน่นหมด
นี่นี่ แกมากไปแล้วนะ
ทำไม
ถึงยังไงพ่อจะส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมยังไงก็พ่อฉัน แกทำเงินไปแล้ว
ทำไมอ่ะมึงทำไมไม่ได้อัดฮะไอ้หลุยกูถามจริงกับพ่อรักมึงเหรอ
อ่าช่างมันฉันไม่สนใจแต่ขอร้องอย่าตี
ทำไมตีไม่ได้อ่ะ
อย่าตี
แล้วถ้ากูจะตีล่ะ
พี่คอมอย่าให้ผมเรียกไอ้คอมนะ
ทำไมอ่ะกูทำไม่ถูกแล้วกูตีอย่างเงี้ย
เฮ้ย พี่คอม
มึงไม่ไหวแล้วตัวมึงไม่ไม่
คอมคิดใหม่นะเพื่อน
ไอ้ดม ไอ้คอม
ให้ดมนะอามึง
อาอาอาผมเองอะ
มึงผิดจริงๆกูรู้
ต้องไอ้ที่มึงแรกก็ถูกแล้วไอ้หลุยมันยังมีความหวังที่จะต้องทำเทปต่อจากกูแต่มึงยังร้องเพลงไม่เป็นเลยมึงยังอีกนาน
ทำไม
ไอ้คอม
ฮะ
มึงลองอีกสิลองอีก
ทำไมกูจะร้องไม่ได้ฮะไอ้ปั๊บ
คอม
มึงลองอีก
ได้
อีกสิบที
ทำไมอ่ะ
นี่ยังไม่เหลืออดเลยเนี่ย ไอ้คอม คอมมึงแน่จริงมึงหยิบมาเลย
มึงท้าใครเนี่ย
ท้ามึงแหละ
ฮะ
มึงเจ๋งจริงหรือเปล่า
กูเจ๋งเนี่ย
ไปฟันอากูเลย
มาไอ้เหี้ยคอมยา
ไอ้ชิบหาย ไอ้นี่ก็ยุไม่ได้เหมือนกันแม่จริงๆเลย